สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ไม้ประดับทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะพามาชมไม้ดอกไม้ประดับสวยๆช่วงหน้าหนาวนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับผม ช่องทอง STY นะครับ ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ เป็นร้านตุ๊กตาพันไม้ ห่างจากรังสิตประมาณ สี่สิบ กิโลนะครับ ถนนรังสิตนครนายกมาง่ายๆเลยครับ ปากคลองสิบห้าเลยเซเว่นเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ร้านอยู่ขวามือ มาแวะชมเลือกซื้อกันได้นะครับ ไม้ประดับสวยๆช่วงหน้าหนาว ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นดอกเบญจมาศนะครับ เบญจมาศ บานสะพรั่งสวยงามเลยครับ นี่ครับนู่นเลยยาว นะครับ สวยงามเป็นทุ่งเลยนะครับเนี่ย ไม้ดอกไม้ประดับช่วงหน้าหนาวนะครับ กุหลาบก็จะอยู่โซนหลังนะครับ <coughs> โซนหลังร้านจะเป็นกุหลาบ พามาดูกุหลาบกันนะครับ ต้นใหญ่นะครับ เป็น ต้นละเจ็ดสิบบาท สามต้นสองร้อยต้นใหญ่มาก อันนี้นะครับ เป็นกุหลาบแดงสายพันธุ์เรดบัคคาร่า อันนี้ดอกยังไม่ค่อยบานนะครับ เพิ่งมาลงใหม่เลย มาลงใหม่ๆ นี่นะครับ กุหลาบ เยอะนะครับ โซนนู้นก็จะเป็นไม้ประดับถุงเล็กๆนะครับ ต้นละสิบบาทสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าดอกสวยนะ ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม เสียงรบกวนยามเช้าๆครับ มีรถวิ่งอยู่ตลอด นี่นะครับ กุหลาบดอกสวยๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกุหลาบแดงนะครับผม ดอกสีแดงๆ เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับ สายพันธุ์เรดบัคคาร่า ส่วนแดงๆทางนู้นก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาส มีนะครับโซนนี้ กุหลาบหินก็มีนะครับ อันนี้เป็นกุหลาบหิน แล้วก็จะมีดอกเยอบีล่านะครับ เยอบิล่า นี้ดอกยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะครับเป็นเยอบิล่าสายพันธุ์นอกนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีเนี่ยนะครับ เบญจมาศเยอบิล่ากุหลาบหิน พวกนี้ก็จะอยู่ที่ราคาต้นละห้าสิบบาทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกหลิวไต้หวันนะครับ หลิวไต้หวันก็ต้นละสิบบาทนะครับกระถางอย่างนี้เลยสวยๆนี่ครับสิบบาทครับผม มีเงินหนึ่งร้อยก็สามารถทำให้สวนหน้าบ้านสวยได้นะครับ นี่ครับโซนนี้เป็นเบญจมาศ ดอกเบญจมาศบานสะพรั่งเลยครับ อันนี้ต้นคริสต์มาสนะครับใบแดงๆคริสต์มาสก็อันนี้เพิ่งมาลงใหม่นะครับเพิ่งมาลง ต้นก็ยังใหญ่ๆต้นนี้สูงประมาณแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับคริสต์มาสทั้งร้านเลยช่วงนี้หน้าหนาว ดอกแดงแดงแดงทั้งร้านเลยนะครับ ดอกคริสต์มาส คริสต์มาสก็จะมีตั้งแต่ราคาหกสิบบาทแปดสิบบาท หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบนะครับผม จะมีสีแดงกับสีชมพูนะครับช่วงนี้ เสียงรถวิ่งเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ ดอกสีชมพู ใบสีชมพูสีชมพูจะทนนะครับ ปลูกไว้ได้ ต้นใหญ่ต้นโตสวยงาม หมดฤดูหนาวก็จะเป็นสีเขียวนะครับเขาไม่ได้แดงหรือเป็นสีทั้งปีนะครับ ต้นคริสต์มาสเขาจะ มีสีสันเฉพาะช่วงหน้าหนาว ถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะเขียว กลายเป็นไม้ใบสีเขียวไปเลยนะครับ ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ มีไม้หลากหลายนะครับอันนี้เป็นดอกบานชื่นนะครับ บานชื่นนี้ก็กระถางละห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องปลูกครับปลูกให้เรียบร้อยแล้ว สามารถซื้อไปตั้งโชว์กันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกทานตะวันนะครับผม ต้นทานตะวันเป็นทานตะวันสายพันธุ์แคระนะครับ ไม่โตไม่สูง สูงประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเซนครับเต็มที่แล้ว นี่นะครับดอกทานตะวัน ร้านตุ๊กตาพันไม้ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ นี่ครับประดับหน้าร้านกาแฟนะครับ ต้นคริสต์มาส เป็นหน้าร้านกาแฟ โซนด้านบนก็จะเป็นไม้แขวนนะครับผม เป็นตระกูลไม้เลื้อย เป็นพวกต้นอมรเบิกฟ้านะครับ ส่วนเจ้าต้นนี้ก็คือยิปโซนะครับยิปโซ ยิปโซอายุก็ไม่นานนะครับ ปลูกสวยงามไม่ใช่ปลูกนะเอาไปตั้งโชว์สวยงามสัก เดือนนะครับ เป็นไม้ที่ไม่ได้ทนทานอะไรมากมายแต่ว่าสวยนะครับ เหมาะสำหรับไปจัดงานตั้งโชว์สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อร้านนะครับผม ตุ๊กตาพันไม้นะครับ โซนนู้นก็จะเป็นโซนถนนใหญ่นะครับมาจากรังสิตนะครับที่เห็นรถวิ่ง มาจากรังสิต เพื่อที่จะไปอำเภอองครักษ์นะครับ มาถึงคลองสิบห้าก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยก็จะเจอร้านเลยนะครับผม ห่างจากปากทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับตุ๊กตาพันไม้ นี่ก็คริสต์มาสเดี๋ยวผมจะพาไปชมกุหลาบกันต่อนะครับ กุหลาบโซนหลัง โซนหลังนี้ก็จะเป็นกุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อยนะครับ เจ้าต้นนี้ชื่อสายพันธุ์อะไรไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้ารู้ผมก็จะบอกชื่อนะครับผม ดอกสีชมพูสวยๆเลย ไม่รู้จักชื่อสายพันธุ์นะครับ จะมีสีส้ม อันนี้เป็นส้มนะครับในกล้องอาจจะดูเป็นออกโอรสโอรสหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้พันธุ์อเล็กซานเดรียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดอกที่มีกลิ่นหอม ยามเช้าเช้า ครับ ส่วนเจ้าสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตบับเบิ้ลนะครับ พันธุ์ช็อกโกแลตบับเบิ้ลนะครับ ตัวนี้ ดอกก็จะเป็นลักษณะสีคล้ายๆช็อกโกแลต นี่นะครับ ดอกตูม ดอกตูมเขาก็จะประมาณนี้นะครับผม ช็อกโกแลตบับเบิ้ล โอเคนะครับ นี่ครับ สวยๆกันเลย กุหลาบอังกฤษก็อยู่ที่นี่นะครับ ราคา ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาท กุหลาบอังกฤษ กุหลาบเลื้อยนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ธรรมดาก็จะ อยู่ที่สามต้นสองร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็มีนะครับ เป็นกุหลาบอังกฤษนะครับ ส่วนเจ้านี่จะเป็น ชัวเอมมานูเอลนะครับผม สายพันธุ์ชัวเอมมานูเอล ส่วนเจ้าสีเหลืองตูมๆนี้ก็ยังไม่บานนะครับ ตัวนี้เป็นกุหลาบอังกฤษ ดอกสีเหลืองทรงถ้วย อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์คริสตีน่าหรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนเจ้าต้นนี้ โอ้โห ดอกยังไม่บาน เดี๋ยวขอดูต้นก่อนว่าเป็นพันธุ์อะไร โหจบเลยครับอย่างนี้ <laughs> อันนี้ไม่รู้ชื่อครับ ขออภัยด้วย อันนี้เป็นสายพันธุ์มองเคอร์นะครับผม มองเคอร์ กุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่น สวยนะครับเนี่ยดอกบานมาแล้วสวยมาก ส่วนเจ้านี่ก็คือ Summer Snow นะครับ Pink Summer Snow ต้นใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ เหมาะสำหรับไปทำซุ้มหรือว่าปลูกเป็นทรงไม้เลื้อย สวยๆ ตรงนี้ก็จะมีโหวาเลนไทน์กำลังแตกยอดแดงเลยนะครับ กุหลาบวาเลนไทน์ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดออกนะครับ ถ่ายแบบเรียวๆไปเลยนะครับ กุหลาบเขียวนะครับผม คอนคอร์ด คอนคอร์ดดอกสีเขียวเนี่ย อันนี้คือดอกเขานะครับ สีเขียวๆประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อพันธุ์อะไร ดอกเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม จะมาต้นใหญ่ อันนี้เป็นกุหลาบมอญนะครับ ต้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเกิด ปัญหาอะไรขึ้น ปลูกมาเป็นเดือนแล้วนะครับ เป็นไม้ที่ขุดมาเอามาใส่กระถางปลูกก็ ต้นอื่นแตกยอดออกดอกหมดแล้ว ต้นนี้มีปัญหานะครับ คือราก น่าจะเป็นที่รากครับ เดี๋ยวผมต้องชำแหละ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปชำแหละให้ชมนะครับ ถอนออกมาตัดแต่งกิ่งทิ้งปลูกใหม่เลยนะครับ ลองดูถ้าไม่เกิดก็เอาไปทำ เชื้อไฟเผาถ่าน น่าเสียดายครับนี่ต้นใหญ่มากลำต้นประมาณนี้เลยนะครับ ต้นใหญ่ไม่ยอมแตก เป็นสายพันธุ์มอญสุโขทัยนะครับ ตัวนี้ต้นนี้นะครับ ต้นที่ยังไม่แตกใบ ส่วนที่แตกใบออกดอกแล้วปลูกพร้อมกันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นพันธุ์บีช็อปนะครับ อันนี้คือแตกใบแล้วนะครับ ออกดอกแล้วนู่นดอกแอบอยู่ข้างในนู่นเลยครับ ต้นอื่นเขาออกดอกหมดแล้วนะครับ แตกยอดออกดอกหมดแล้ว ลืมให้ดูต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้ ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกได้ครับ เนี่ยกุหลาบเยอะนะครับ โซนหลังนี่ใช่หมดเลย กุหลาบทั้งร้านเลยนะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับผม สวยๆ งามๆ นะครับ เป็นกุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อย อันนี้สีชมพูสวยมาก อันนี้พันธุ์อะไรไม่แน่ใจ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ มันเยอะ จำไม่หวาดไม่ไหวนะครับ กุหลาบ นี่ครับ เจอต้นนี้มาแล้ว อันนี้ยังไม่บานดีนะครับ ต้นนี้ชื่อพันธุ์ลอนดอนไอนะครับ สายพันธุ์ลอนดอนไอ อยากรู้ชื่อก็ search ดูใน Google ได้นะครับ อยากดูลักษณะดอกสายพันธุ์อะไร โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมประมาณนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าจะพาไปชมกันใหม่ สวยๆ งามๆ ยามเช้าๆ นะครับผม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ